มายนะคะ ชื่อจริงชื่อวสุรติละโลนกุลนะคะ ก็ได้มาเรียนคอร์สNLP Master นะคะ ก็อยากจะฝากถึงคนที่กำลังตัดสินใจอยู่จาก Prac เข้ามาใน Master เนาะตอนเรียน Prac เราได้เรียนถึงกฎต่างๆเนาะหนึ่งในนั้นก็คือ Wholeness ก็ตอน Prac อาจจะไม่เห็นชัด ส่วนตัวมายก็ยังไม่ได้เห็นชัดขนาดนั้น แต่ว่าพอมาเรียน Master ปุ๊บอะ เราเห็นเลยว่าทุกอย่างเป็นหนึ่งเดียวกัน ใครที่อาจจะยังไม่ได้ break through ใน Prac เหมือนมายก็มั่นใจได้เลยว่ามา Master เนี่ยได้แน่นอนค่ะ ก็เราเรียนหลายอย่างมากประทับใจหลายเรื่องมาก แล้วพูดกันบ่อยมากนะคะว่า NLP คือเรื่องการสื่อสาร อันนี้ก็เหมือนลึกเข้าไปอีกนะคะ สื่อสารกับตัวเอง เข้าใจคนรอบข้าง แล้วก็สื่อสารไม่พอยังสามารถที่จะแบบเปลี่ยนวิธีการรับรู้ให้เราเนี่ยมีความสุขและประสบความสำเร็จได้ค่ะ ก็ถ้าใครมีเวลามีโอกาสนะคะ ก็อยากจะแนะนำให้มาลง Master กันนะคะ ขอบคุณค่ะ